ย
สวัสดีค่ะ วันนี้ จูเนียร์จะมารีวิวของเล่น
ของเล่นอะไรคร
โทั
บ
มัส
โอเค วันนี้จูเนียร์มารีวิวอะไรครับ
รีวิวรถไฟโทมัส
โทมัสอันนี้ซื้อมาจากที่ไหนเอ่ย
มาจากงานวัดที่ไปลอยกระทง
ซื้อจากงานลอยกระทงเนาะ
Wow.
อันนี้เป็นโทมัสสีเขียวนะคะ นี่ จะเป็นรถไฟรางใช่ไหมลูก ตัวนี้วิ่งได้ไหม
วิ่งได้
วิ่งได้อะเดี๋ยวจูเนียร์นะคะ จะแกะเนาะ เดี๋ยวแม่จะแกะแล้วก็จะ ให้เพื่อนๆดูนะคะว่า เขาจะวิ่งได้หรือเปล่านะ
วิ่งบนหญ้าไม่ได้หรอกแม่มันต้องวิ่งบนพื้น
เหรอ โอเค เดี๋ยวเราลองก่อน
วิ่งบนหญ้าเดี๋ยวมันก็จะกระโดดตึ้งตึ้งตึ้งนั่นไปเรื่อยๆเลย
เหรอ กล่องวางตรงนี้ นี่ เดี๋ยวให้เพื่อนดูก่อน มันจะเป็นแบบนี้ มันจะเป็น
ไม่หลุด
รถไฟแล้วก็มีพ่วง2อันนะคะ เป็นรถไฟโทมัสสีเขียวนะ โอ้โห
แม่ระวังเครื่องหลุดเลย
<laughs> จูเนียร์ต่อแล้วนี่ใช่ไหมลูก
ระวังเครื่อง
ต่อแล้วนะ
ต่อเลย
เดี๋ยวเราจะลองกดใช่ไหม ลองเปิดให้เพื่อนๆดูนะ
เดี๋ยวหนูเปิด
พี่จูเนียร์มานั่งกดตรงนี้ กดยังไงครับ เปิดยังไงลูก
ต้องเอียงก่อน
เหรอ
เดี๋ยวเปิดได้แล้ว
อันไหนลองดิลูก มันจะวิ่งไหม บนหญ้าวิ่งไหม ไม่วิ่งเนาะเดี๋ยวเราไปวิ่งข้างล่างกันเนาะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
วิ่ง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 
ใครวิ่งน่ะ
โอเคโอเคโอเคนิดนึงเดี๋ยวเราไปวิ่งบนโต๊ะดีกว่านะคะ ให้เพื่อนๆดูนะ พี่จูเนียร์ลองเปิดเลยครับแม่ จะให้เพื่อนๆดูว่ามันวิ่ง ได้จริงไหม ว้าว
เกือบตกเลย
วิ่งเร็วด้วยเอาอีกรอบนึงครับ อีกสักรอบนึง
โอเค
โอเค
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
ว้า ว
ไป
มาเล ย มาแล้ว โอ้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 ชนแล้ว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 ตูม เลยเอามาไม่ตรงอ่ะลูก ดู
เวลาให้มัน
สวยกันนะ ว้าวโทมัสทำไมมีสีเขียวนะใช่ไหมลูก
วุฒิโทมัสสีฟ้า
สวยไหมลูก ส่วนมากก็จะเป็นสีฟ้าเนาะ
ปกติโทมัสสีฟ้า ไม่มีเลขหนึ่ง ไม่มี
อันนี้น่าจะไม่ใช่โทมัสแท้ๆหรอกใช่ไหม
ใช่
แบบเขาทำเลียนแบบใช่ไหมลูก
เป็นโท ใช่เขาเรียนแบบ
นี่แต่ว่าสติกเกอร์เขาสวยนะ เป็นสติกเกอร์โทมัสใช่ไหมครับ
เอา
สวยอยู่นะแม่ว่าสวยนะ อันนี้จูเนียร์ซื้อมาเท่าไหร่เนี่ยกี่บาทเนี่ย
อ้วนหนูจำไม่ได้แล้ว
180 บาทใช่ไหม
อีกคันหนึ่งก็จะเป็น 190 บาท
คันนี้170แล้วคันนี้ได้มาเพราะอะไร เพราะว่าร้องใช่ไหม
ใช่
ร้องไห้แล้วจะเอารถไฟใช่ไหม
ใช่
ว้ายเดี๋ยวนี้ไปไหนไม่ได้เลย เห็นของเล่นก็จะร้องเอาหมดเลยนะพี่จูเนียร์เนี่ยรถไฟสวยมากเลย เดี๋ยวให้พี่จูเนียร์ปล่อยมาให้ดูอีกหนึ่งรอบนะคะ ให้เขาวิ่งมาเนาะ ปล่อยเลยครับ
ดูจะเปิด
ว้าว มาเลย
เฮ้ย
วิ่งเอียง
โอ้ยบอกให้มันตรง
ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรลูกปล่อยเลย
ก็เดินตาม
ตู
ชน อุ้ย
จูเนียร์จะไล่รถไฟให้ดูใช่ไหมครับ ไหนมันมีอะไรบ้าง ข้างหลังนี่เป็นรถไฟอะไรลูก
รถไฟ
มันเป็นรถไฟพลาสติกเนาะ เป็นคันใหญ่ใช่ไหมหัวเขาจะเป็นอะไรลูกอันนั้นเป็นที่ตักดินได้ด้วยเนาะ
ใช่ นี่ไม่รู้ว่าชื่ออะไร
ว้า ว อันนี้เดี๋ยวเราไปเล่นทะเลด้วยเนาะ เอาไปไว้ตักทรายเล่นเนาะ อ่ะไหนพี่จูเนียร์ลองยกขึ้นมาดูสิ มันเป็นแบบไหนลูก ไหนคันสีเขียว
เฮ้ย ยังผิด
อันนี้หนูมีสองอันเลยเหรอ สองตัวเลยเหรอลูก อ่ะไหนลองจับขึ้นมาให้เพื่อนๆดูนะ จับขึ้นมา นี่หันซ้ายหันขวา ว้าว มีที่ตักดินด้วยใช่ไหมครับโอ้แล้วสีเหลืองอะลูก
ดู
สวยเนาะ
สีเหลืองที่เป็นเรือขุดดิน
เป็นที่ตักดินไหนดูดิจับหมุนได้ลูกหมุนให้เพื่อนๆดู โอ้โห อันนี้เดี๋ยวเราต้องเอาไปตักอะไรนะ ดินทรายใช่ไหม
ดูน่าสุด
หนูเอาปากกาเขียนใช่ไหม เดี๋ยวเราต้องไปตักดินทรายใช่ไหมอ่ะสีแดงนี่อะไรลูก
เด็กนี่เจม
เจมส์แต่ว่าก็เป็นเบอร์หนึ่งเนาะไม่เป็นไรหรอก เพราะว่ารถ อ๋อ อันนี้เขาจะเป็นรถไฟนี่ไง เขาจะมีไขควงมาให้ แล้วก็ให้จูเนียร์
ไข่
ไขแล้วก็ถอด แล้วก็ต่อประกอบได้ใช่ไหมแต่ไม่รู้ไขควงอยู่ไหนหมดละ
ปกติเจจะเป็นเลขหมายเลข5
ตัวใหม่เลย สีฟ้าครับ เราต้องไปหาไขควงพลาสติกเนาะ ไม่รู้หายไปไหน
มีโทมัส
ว้า ว อันนี้เป็นโทมัสใช่ไหมลูก
หมายเลข1
อันนี้จูเนียร์เคยถอดออกแล้วใช่ไหมล้ออ่ะ
ใช่
ถอดประกอบเอาเองเนาะ
ถอดทุกอันเลย
วันนี้น้องจูเนียร์ให้ความร่วมมือกับแม่ดีมากเลย
ถอดทุกอันเลย
ช่วยแม่ทำคลิปนะคะ ยังไงฝากเพื่อนๆนะคะ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ คลิปของน้องจูเนียร์กันด้วยนะครับ
บ๊ายบา
วันนี้จูเนียร์ไปก่อนนะคะ
ย
บ๊ายบาย
กูดู